รายการ
บุรีรมย์
ไลฟ์โชว์สุดชิด
ให้คุณสนิทกับศิลปินได้มากกว่าเดิมศิลปินที่คุณอยากไลค์เพลงที่คุณอยากแชร์บุรีรมย์จัดให้
แฟนคลับของศิลปินของเราในวันนี้ขอเสียงหน่อยแล้ว น้องคนนี้เลย สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ ไม่ได้โดดเรียนมาใช่ไหม อ๋อ มีเรียนเช้าบ่ายก็เลยมานี่ใช่ไหม เหมือนกับรับเทศกาลฟุตบอลโลกเลยนะครับ เจอกันแน่นอนกับ season five
จริงเลย
นี่ตัวจริงถ้าเกิดบอก
ตัวจริงอ้วนขนาดนี้เลยเหรอครับ
เฮ้ยไม่ถ้าสี่สามล้านวิวอาจจะประมาณสองสามอาทิตย์ที่แล้ว
ได้ได้
ตอนนี้
อาจจะสี่สิบ
สี่สิบ
ตอนนี้สี่สิบ
ลดลด
ยูทูบเขาตัดต้องขอบคุณพี่ป๋าวัชรวลีนะครับ
ใช่ครับ
เป็นคนเขียนเพลงนี้ให้นะครับให้เครดิตวัชรวลีด้วยครับเหมือนเป็นผู้ชายที่ เหมือนกำลังคิดจะไปแต่ผู้หญิงคนหนึ่ง เหมือนพูดบอกไว้ว่าจะลาแล้วแต่ว่าพอผู้หญิงกลับมาทำดีๆให้สักครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าทำไม่ได้อะไปไม่ได้
นี่ก็ประสบอยู่เลยนะบอกว่าจะลดน้ำหนักลดไม่ได้
แล้วก็
คือน้ำหนัก
ไม่รู้สึกว่านี่มีกลืนเค้กเข้าไปด้วย
น้องดัช The Bottom Blue มาช่วยอัดกีตาร์ให้สมาชิกวงมีส่วนร่วมยังไงบ้างครับกับเพลงนี้
ก็ไปซื้อข้าวผัดให้เขาทานอะไรที่แบบสุดยอดมีเราสี่คน ยืนทั้ง เอ็ม วี สี่คนเอกเป็นนางเอกแทนแล้วผมก็พยายาม
แล้วเราพี่ปอเป็นตัวฉา
ผมพูดจริงนะออกมาหลายรายการแล้วเป็นครั้งแรกที่ตอบไม่ถูก
กลับ ก่อนตลอดดีกว่า เราไม่รู้เราไม่รู้ว่าเขาไปบ้านหรือเปล่า
ของผมเนี่ยถ่ายนิดเดียวทุกคนก็จะรู้สึกต้องรีบมาถ่ายกับพี่จ๊ะก่อนเดี๋ยวเขาจะกลับบ้านมันเป็นการสร้างกระแสเฉยๆจริงๆ
สร้าง value สร้าง value เวลามีน้อยคุณค่าต้องเยอะ
ใช่ หลังจากรายการนี้ออกไปคิดว่าผมจะดำเนินชีวิตต่อ
ประเด็นคือคนที่บ้านเริ่มงงแล้วกลับบ้านเร็วจริงหรือเปล่าอยู่ตรงไหนของบ้าน
ทำไมเห็นตีสามตีสี่ทุกที
ครั้งแรกมันก็ค่อนข้างจะแบบเจ็บตัวรุนแรงอะไรอย่างเงี้ย
เริ่มเป็นรายการดราม่า
มันก็เลยรู้สึกว่าแบบเวลาคนอกหักอยู่ในที่ที่เดิมๆก็จะเห็นเหมือนแบบ เหมือนภาพของคนที่เราเคยอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยตลอด เราก็เหมือนจะอยู่คนเดียวไม่ได้อะไรเงี้ยด้วยการแบบไป
ไปเรียนเลยดีกว่า
โอ้ยลืมไปนานแล้ว
ไม่ไกลครับอยู่แถวบางนา
งั้นเมกาบางนาครับ
เมกาบางนานั่นเมกาบางนา
ไม่ทำไมแค่นั้น
ได้ผลครับได้ผล
ล้างจานเก่งเลยครับ
ใช่
ทำไมเรื่องราวผมมันดูชั่วร้าย
อันนี้ดูแบบ
แล้วพอไปถึงมันดูหล่อ
นี่กลับบ้านเร็วมันน่าจะดีเนาะ
ถ้านับได้แล้วมันไม่หลับอะครับแต่ว่าอย่าง Dream Theater เขาเล่นจังหวะแปลกๆแบบ
ครับ
ไม่เล่นสี่สี่เขาเล่นห้าสี่เล่นอะไรแล้วมันนับจังหวะไม่ได้แล้วมัน
เริ่มงงแล้วก็เริ่ม
เพลินเพลิน
เบอร์เบอร์
เบอร์เบอร์หลับเลย
ไปที่มือสั่นๆครับ
นี่คือของรางวัล
นี่รางวัลเหรอ
รางวัลรางวัล
ของรางวัลเป็นบัวลอยครับ
คืออย่างงี้มันตัวบัวลอยมันเป็นเม็ดเม็ดใช่ไหม
ครับผม
มันอยู่ในเมือกเมือกมันก็ดูแบบ
น่ากลัวอยู่แล้วดู เอเลี่ยนนิด
อนาคตพี่ต้องเป็นซุปตาได้แน่นอนพี่กลัวเมือกบัวลอย
สุดที่รักของฉันไม่เหมือนคนอื่นไม่มีการชื่นชมเอาใจ อยากให้หวานให้ซึ้งคนนี้ไม่ ไหวพักยังไงหัวใจอย่างนั้น
และนี่ก็คือเพลงเปรี้ยวจัก
เปรี้ยว
เปรี้ยวใจ
ครับแหมเมื่อกี้ไม่ได้ซ้อมอย่างนี้
เคย
ไหนขอดมหน่อย
โอ้ยเพิ่งผ่านมาสองสามปีครับ
ก็เป็นเพลงของพี่ตู่นันทิดา
ฉันก็รักของฉันเข้าใจบ้างไหม ฉันมีสิทธิ์จะรักไม่ผิดใช่ไหม เธอก็น่าจะรู้มันเจ็บเพียงใด เหมือนโดนกรีดหัวใจเธอเธอแย่งไป ฉันก็รักของฉันเข้าใจบ้างไหม เธอมีสิทธิ์อะไรมาบอกให้ทำใจฉันก็รักจนจะเป็นจนจะตายเธอไม่ต้องเธอไม่ต้องมาทำลายความรักเรา
ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยร้องเพี้ยนกันหนักเลย
My love
คือมันมันมันหมดลมแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเป็นไปได้
ไม่น่าเชื่อนี่คือไม่ได้คุยกันมาก่อนนะ
แต่ผมให้นี้ที่เขาเขาตั้งใจคัดเรื่องนักแสดงมากกว่า เพราะว่าเขาเขาทำการบ้านมาแล้วเพราะว่านักแสดงที่เป็นพระเอกเนี่ยเป็นภาพเหมือนพี่เปาตอนเด็กๆมาก
ดอกไม้ช่อนี้เป็นกำลังใจส่งมามอบให้ถึง season five กับคนอยู่ไกลไม่อาจมาได้แต่อยากส่งใจมาเชียร์ร่ำไป เพราะรักรู้ไหมรักจนสุดใจและรักตลอดไปจนนิจนิรันดร์
โอ้โห